คำใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หยาบดีบ่หยาบ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวแก้วก็ มากินหนวดปลาหมึกพี่น้อง เจ้าหมึกก็ยังล่ะก็บ่ฮู้ชื่อนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เกือบโลแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้สองหนวดพี่น้องเนาะมาซอยๆนะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแก้วกับบรรยากาศอยู่ข้างหน้าพี่น้องบ่ได้อยู่ไฮ่นาบ่พี่น้องเนาะเพราะว่าได้ดำน้ำเบิดแล้วบรรยากาศแดดหลายพี่น้องฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ อู้คือฝนจะตกนี่พี่น้องเอ้ย แห้งแล้งแล้วพี่น้องทางอัตตปื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้บ่ทันดำน้ำน้ำไห้พี่น้องเอ้ยวางบอลบ่ทันดำพี่น้องเนาะเอาเว้าหลายพี่น้อง โอ้ยาแห้งพี่น้องมื้อนี้ ด้นแล้วบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยเป็นมือสองมือละมาพี่น้องแสนบ่าวแก้ว หนวดมึกพี่น้องใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ โอ้คักๆเลยพี่น้อง มาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ เนาะ เอาบ่หลายพี่น้องแสนบ่าวแก้วเลย โอ้ย ลงนั่นเด้พี่น้องเอ้ย ลงแนวแก่ข้าวพี่น้อง เอาเลย คำใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หยาบดีบ่หยาบ จักโบกพี่น้องเอ้ย แสนบ่าวแก้วพี่น้องโอ้อากาศร้อนรับพี่น้องเอ้ย ผ่าบางงามโคตรตัวพี่น้องเอ้ย อยากกินบ่ มันจะหัวดิ กินบ่ กินบ่ได้เด็กน้อยกินบ่ได้ เด็กน้อยกินบ่ได้นี่เป็นน้ำ ถ้าใหญ่ก็ยังกินเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเด้อ คักพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่บอกกินใหญ่จะกินมั้ง เขากล่องน้ำพี่น้องเอ้ยมันเขา จะกินบ่ เด็กน้อยกินท่านใด มันจะกินใหญ่ก่อน มันไงพี่น้องเอ้ย อู้เสียบดิพี่น้องกุดๆเลยยำพี่น้องเอ้ย หยาบพี่น้องต้นมะปรางหน่อย อุ้ย คักเลยพี่น้องเอ้ย แล้วตอนหนึ่ง สาวเด้อ พอดีให้ สาว เอาอยากไรไป โอ้บนใหญ่บอกกินไหมยังหน่อยอยู่ ไม่ละ เอา ไปโอ้ยเขาเนี่ย จอบกินด้วยพี่น้องอยากเขาคลิปน้ำพี่น้องเลย บ่อยเขากินดุหลาย กุดกุดน้องยำพี่น้อง ต้มเปื่อยไปได้พี่น้องเดี๋ยวหยาบสักหน่อย เผาในคำร้าน หักพี่น้องเลยเจ้านี้ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อเนาะฝากติดตามได้ไหมในคลิปหน้าพี่น้องเนาะไม่ยังกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้สองบัก keo เด้อพี่น้องเนาะ เอาขอขอบใจหลายเด้อ